ว่ากันว่าค่าปุ๋ยค่าเคมีค่ายาฆ่าแมลงเนี่ย มันแพงกว่าค่าข้าวที่คุณปลูก
ทำไมเกษตรกรไม่รวย
บ้านหลังสุดท้ายคือ แผ่นดิน
นี่คือคำตอบ
เลี้ยงวัวด้วยหญ้าหญ้ามันคืออาหารของวัว เลี้ยงวัวโกเบดีไหมเลี้ยงวัวญี่ปุ่นดีไหม ต้องถามก่อนคุณจะเอาอะไร ต้องการให้ราคามันแพงคนขายก็พูดไปเรื่อยฮะ ก็ไม่ต่างกับไอ้วัวกับควายที่เราเอาไว้ไถนาบ้านเรานี่แหละครับ วัวที่ประเทศญี่ปุ่นไม่มีโอกาสได้กินหญ้าสดๆแบบบ้านเรา
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับเคยมีคำกล่าวเอาไว้นะครับว่าในบางสถานการณ์ ทฤษฎีข้อมูล research ก็เต็มไปด้วยอุปสรรคและข้อจำกัด หัดเชื่อในสัญชาตญาณของตนเอง นี่ละมั้งครับที่เป็นประโยคที่จะสามารถอธิบายได้ดีถึงคนคนนี้กับสิ่งที่เขาได้ทำนั่นก็คือการเลี้ยงวัวด้วยหญ้าโดยไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้อาหารขุนสำเร็จรูปเลยแม้แต่เม็ดเดียว คำถามที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าวัวที่กินแต่หญ้านั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ไหม และการที่ใช้วิธีการจากธรรมชาติ โดยการปล่อยให้วัวไปแทะเล็มหญ้าตามหัวไร่ปลายนานั้น จะสามารถสร้างอาชีพหลักได้หรือไม่ และสโลแกนที่ว่าเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อสุขภาพที่ดีนั้นคืออะไร คุณผู้ชมไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ กับสารคดีชุดพิเศษ ปลดสนตะพายคนเลี้ยงวัวในตอนที่ 5
ครับอันนี้คือจะถึงบริเวณทางเข้าหน้าฟาร์มที่1ของเราแล้วนะครับ จะเห็นหลังคาอันนี้ก็คือซุ้มบ่อน้ำยานะครับ ฟาร์มมาตรฐานต้องมีซุ้มบ่อน้ำยา เราจะสังเกตเห็นนะฮะท่อแป๊บเหล็กที่โผล่ขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่คือการเลี้ยงวัวด้วยหญ้าหญ้ามันคืออาหารของวัวและนี่ก็คือผืนดินที่เป็นดินที่ดีปราศจากปุ๋ยเคมีและสารเคมีฆ่าแมลงทั้งหลาย นะเราจึงใช้น้ำเนี่ยนะฮะผลิตหญ้า นะฮะเมื่อมีน้ำมีแผ่นดินก็มีหญ้าหญ้าก็มาจากน้ำนะฮะดังนั้นหญ้าที่เป็นอาหารวัวจึงสะอาดและบริสุทธิ์ ถามว่าทำไมต้องมีต้นไม้ นะฮะนี่คือสร้างความร่มรื่นให้กับวัว ตอนกลางวันหรือว่าเวลาวัวเขากินหญ้าอิ่มเขาก็จะมานอนเล่นในร่มไม้ก็จะมีออกซิเจน คุณผู้ชมคงจำสารคดีตอนแรกของเราได้นะฮะที่เราได้นำวัวลงจากเครื่องบินจากประเทศออสเตรเลียสู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็มาถึงฟาร์มแห่งนี้ จะเห็นว่าวัวรุ่นนั้นนะฮะอายุประมาณสักไม่ถึงปี วัวจะตัวเล็กแล้วก็ผอมเพราะเราต้องมีการกักอาหารงดอาหารกันเพื่อที่จะนำขึ้นเครื่องมา แต่ตอนนี้1ปีผ่านไปครับ1ปีเศษๆวัวที่ท่านเห็นอยู่นี้อายุไม่เกิน2ปีนะฮะ น้ำหนัก350กิโลขึ้นหมดทุกตัวบางตัวก็400กิโล นี่คือความมีชีวิตอย่าง อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีด้วยหญ้าเท่านั้นหญ้าเท่านั้นที่เป็นอาหารวัวที่ดีที่สุด ใครที่ข้องใจว่าวัวต้องกินอาหารเม็ดอาหารสำเร็จของเหล่าบรรดานายทุนเท่านั้นที่จะเติบโตได้อย่ามาทะเลาะกับผมไปทะเลาะกับธรรมชาติและวัวนั้นเป็นสัตว์แทะเล็มครับไม่ใช่เป็นสัตว์ที่จะต้องเอาอาหารมาป้อน นะเหมือนสัตว์เลี้ยงบางประเภทไม่ใช่
โรงเรือนที่นี่ถูกออกแบบให้สามารถป้องกันยุงและแมลงที่เป็นพาหะของโรคต่างๆในยามที่วัวเข้านอนรวมไปถึงระบบการถ่ายเทอากาศที่ดีเยี่ยมเพื่อลดอุณหภูมิที่เกิดขึ้นครับ น้ำที่ใช้รดต้นหญ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากดังนั้นที่นี่จึงใช้ระบบถังแชมเปญขนาดใหญ่ผ่านจุดกระจายน้ำให้ทั่วถึงด้วยสปริงเกอร์ การเลี้ยงวัวด้วยรูปแบบธรรมชาติคือหัวใจของฟาร์มแห่งนี้ความเป็นอยู่ที่ดีของวัวย่อมสะท้อนถึงคุณภาพที่ดีและรสชาติที่ดีของเนื้อวัวเช่นกัน
อย่าไปคิดนะครับว่าวัวที่มีราคาแพงราคาสูงจะต้องดีเสมอไปเช่นวัววากิววัวโกเบไอ้ที่ราคาแพงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันอร่อยไม่ใช่ นะฮะ แต่วัวประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นวากิวโกเบเนี่ยนะฮะ ที่เขามีราคาแพงเพราะต้นทุนการเลี้ยงเขาสูงเอาวัวแกบวัวไทยวัวพม่าบ้านเราเนี่ยนะฮะไปเลี้ยงที่ประเทศญี่ปุ่นจากตัวละ 50,000 40,000 ก็กลายเป็นตัวละ 400,000 500,000 ได้เพราะต้นทุนในการเลี้ยงแพงมากแม้แต่ฟางยังต้องนำเข้า ไม่ต้องฝันเลยครับวัวที่ประเทศญี่ปุ่นไม่มีโอกาสได้กินหญ้าสดๆแบบบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเลี้ยงวัวโกเบดีไหมเลี้ยงวัวญี่ปุ่นดีไหม ต้องถามก่อนคุณจะเอาอะไร คุณต้องการให้ราคามันแพงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะประเทศญี่ปุ่นค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันแพงอยู่แล้วต้องเข้าใจใหม่นะครับ วัววากิววัวโกเบก็คือวัวพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาของญี่ปุ่นก็ไม่ต่างกับไอ้วัวกับควายที่เราเอาไว้ไถนาบ้านเรานี่แหละครับแต่เขาไปเลี้ยงด้วยอาหารขุนทำให้มันแทรก ด้วยการที่ไม่มีหญ้าสดการต้องเอาอาหารมาขุนมันจึงทำให้เกิดไขมันแทรกเป็นลายหินอ่อนและไอ้ลายหินอ่อนไม่ใช่เนื้อสัตว์ที่สะอาดหรือเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพหรือปลอดภัยไม่ใช่คนละเรื่องกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะจะบอกกินวัวที่มีราคาแพงแล้วปลอดภัยสะอาดไม่ใช่ครับเข้าใจผิดต้องเข้าใจกันใหม่นะครับ มีหลายคนถามมานะฮะว่าเอ๊ะวัวที่ประเทศญี่ปุ่นเขากินเบียร์ไหมจริงหรือเปล่า อันนี้นะฮะทั้งสารคดีที่ทำออกมานะฮะรวมทั้ง ตัวผมและทีมงานไปสัมผัสกันมาเองเลยถามเจ้าของฟาร์มเองเลยว่าวัวคุณเนี่ยกินเบียร์จริงหรือเปล่าวัวญี่ปุ่นเนี่ย เขาบอกว่า คนที่กินสิ่งที่กินเบียร์เนี่ยก็คือคนเลี้ยงไม่ใช่วัวนะฮะแต่ว่า วัวญี่ปุ่นเนี่ยกินกากเบียร์กากเบียร์หมายความว่าอะไรครับก็คือกากอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องกากเบียร์ที่เป็นของเหลือจากอุตสาหกรรมต่างๆกากเบียร์ไม่ว่าเบียร์ของญี่ปุ่นเนี่ยเอาอะไรมาหมักมาทำให้เกิดเบียร์เกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่เหลือคือกากมันเนี่ย ก็เอามาเลี้ยงวัวก็เหมือนบ้านเรานะที่เลี้ยงวัวขุนเอากากถั่วเหลืองมาเลี้ยงวัวเอากากมันกากเปลือกสับปะรดทั้งหลายแหล่มาเลี้ยงวัวแล้วทำไมไม่ดังบ้างล่ะครับ วัวกินกากเบียร์กับวัวกินกากสับปะรดเนี่ย คุณกินอันไหนผมไปนั่งทานเนื้อวัว วากิววัวโกเบในร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศไทย คนขายเนี่ยก็บอกวัววากิววัวโกเบเนี่ยเขาอร่อยนะเพราะเขากินเบียร์กินกากเบียร์คนขายก็พูดไปเรื่อยฮะวัวกินเบียร์ไม่ได้เพราะเบียร์ไม่ใช่อาหารของวัวแต่วัวเนี่ยกินหญ้าเป็นอาหารโดยธรรมชาติอยู่แล้ว คุณต้องการให้ราคามันแพงคนขายก็พูดไปเรื่อยฮะ ใครที่ข้องใจไม่ต้องฝันเลยครับ คนเดียวสามารถทำงานกับวัวได้เป็นหมื่นตัว สิ่งที่กินเบียร์เนี่ยก็คือคนเลี้ยงไม่ใช่วัวอย่ามาทะเลาะกับผมไปทะเลาะกับธรรมชาติ
ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูผืนดิน ฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรไทย ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
คุณเลิกใช้เคมี เพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้วคุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อแล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูผืนดิน ฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรไทย ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
ในฤดูผสมพันธุ์เราก็ปล่อยแม่พันธุ์มาให้เข้ากับจำนวนพ่อวัวเท่านั้นเอง พ่อวัว1ตัว 25-30 ตัวเนี่ยเราก็ปล่อยผู้เข้ามาไม่ต้องมาดูสังเกตอะไรมากมายนะ การบันทึกประวัติวัวเนี่ยก็จะบอกถึงรูปร่างลักษณะตั้งแต่แรกเกิดว่าน้ำหนักเท่าไหร่พ่อแม่เป็นใครปู่ย่าตายายเป็นใครนะครับ ประวัติทุกอย่างเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับในเรื่องของ breeding หรือว่าการปรับปรุงสายพันธุ์โดยที่ป้องกันคือไม่ให้เกิดการผสมเลือดชิดประวัติทุกอย่างก็จะอยู่ในเครื่องตัวนี้
ฟาร์มทอชคนเลี้ยงวัวแบ่งเป็นฟาร์ม 1 ฟาร์ม 2 และฟาร์ม 3 มีการควบคุมดูแลโดยทีมสัตวบาลทั้งหมด เรียกได้ว่าดูแลวัวตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า ไปจนเย็นย่ำค่ำแล้วเข้านอน
กิจวัตรของเรานะครับโดยประจำแล้วทุกๆวันเลยที่เราทำตอนนี้นะครับก็คือเช้ามาเนี่ย 8:30 เราก็เริ่มปล่อยละ นะครับปล่อยวัวเข้าแปลงหญ้าก็ปล่อยให้เขาหากินกันผมในเรื่องของการจัดเตรียมอาหารเราก็ไม่ต้องเพราะเราไม่มีอาหารเลยสักเม็ดนะครับตอนเย็นนะครับประมาณสักบ่าย 3-4 โมงเย็นพอวัวเริ่มอิ่มแล้วเราก็พูดง่ายๆคือพาเขากลับบ้านกลับคอกของเขานะครับเรามีคอกนอนให้เขามีมุ้งมีอะไรให้อย่างดีนะครับมีระบบระบายอากาศในคอกนะครับกิจวัตรประจำวันของเราก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะครับผมในฤดูผสมพันธุ์เราก็ปล่อยแม่พันธุ์มาให้เข้ากับจำนวนพ่อวัวเท่านั้นเองพ่อวัว1ตัว 25-30 ตัวเนี่ยเราก็ปล่อยมาคู่เข้ามา ไม่ต้องมาจับ ลุมปั้มกันต้องดูสังเกตอะไรมากมายนักนะครับ
หญ้าที่นี่มีหลากหลายสายพันธุ์ทั้งขึ้นเองตามธรรมชาติและนำมาปลูก เพราะหญ้าแต่ละชนิดนั้นต่างก็มีสารอาหารและความเหมาะสมกับพื้นที่แตกต่างกันออกไป
ก็จริงๆแล้วหญ้าหลักๆของชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ยก็คือหญ้าหัวไร่ปลายนานั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องมาปลูกอย่างของทางบริษัทหรือว่าของฟาร์มของเรานะครับหญ้าจริงๆหญ้าหัวไร่ปลายนาเนี่ยมีคุณประโยชน์มากนะครับยกตัวอย่างง่ายๆหญ้าขนเป็นหญ้าที่ไปไหนต่อไหนข้างทางข้างถนนตามหัวไร่ปลายนามีอยู่แล้วนะครับหญ้าขนตัวนี้โปรตีนของเขาเนี่ย ก็ไม่ใช่ขี้เหร่อะไรเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็โอเคเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 8% ครับในโปรตีนนะครับ ในส่วนของ หญ้าธรรมชาติเนี่ยก็จะมีหลักๆก็คือในพื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็นหญ้าปากควายนะครับหญ้าปากควายโปรตีนอยู่ 6-8% นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดของหญ้าปากควายก็คือประโยชน์ทางยาของเขานะครับ 1 ช่วยขับพิษ ร้อนในร่างกายนะครับแก้หวัด ในเบื้องต้นได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ระบบย่อยอาหารปรับระบบย่อยอาหารให้มีความสมบูรณ์นะครับขับปัสสาวะ คือหญ้าทุกชนิดอย่างที่ผมบอกกล่าวไปเบื้องต้นนะครับหญ้าทุกชนิดเนี่ยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแม้วิตามินแร่ธาตุในแต่ละหญ้าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับอย่างหญ้าลูซี่มีโปรตีนค่อนข้างดีปานกลางนะครับแล้วก็ส่วนของหญ้าปากควายเนี่ยประจำถิ่นเนี่ยโปรตีนเขาต่ำนะครับแต่มีประโยชน์ทางยาสิ่งต่างๆเหล่านี้ ในแง่ของแร่ธาตุ คุณค่าทางอาหารเนี่ย มันจะชดเชยกันนะครับโดยที่เราจะไม่ต้องใช้อาหารข้น ที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้ได้หรอกว่าครับตัวสัตว์ตัววัวเองเนี่ยต้องการสิ่งไหนมากนะครับ ง่ายๆเทียบกับทำการเกษตร เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าต้นข้าวต้นพืชต้นนี้ ต้องการปุ๋ยสูตรอะไรตัวเราเองแล้วก็ สิ่งแวดล้อมวัว สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติได้มากที่สุด แค่นี้เองครับที่เรามองเห็นว่า ธรรมชาติเท่านั้นเป็นคำตอบ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้น
สิ่งที่เป็นเรื่องยากคือการจัดการฝูงวัวอย่างเป็นระบบ แต่หากมีเจ้าสิ่งที่เรียกว่าคอกปฏิบัติการ แม้มีวัวนับพันนับหมื่นตัวก็เป็นเรื่องง่าย ประโยชน์ของคอกปฏิบัติการมีหลายอย่างมากมายครับ ตั้งแต่ช่วยให้การคัดเลือกวัวมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการตรวจอวัยวะภายใน การฉีดวัคซีน การชั่งน้ำหนัก บันทึกประวัติด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เป็นไปได้ด้วยความสะดวก และที่สำคัญคือลดอาการบาดเจ็บทั้งของวัวเองและตัวผู้เลี้ยง
ในคอกในชุดปฏิบัติการเนี่ยคือสิ่งสำคัญก็คือต้องมีตัวนี้นะครับเป็นซองบังคับตัววัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตการทำงานนะครับเดี๋ยวให้วัวเดินเข้า
ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับคนเดียวนะครับ ดูนะครับประสิทธิภาพของซองปฏิบัติการชุดนี้คนเดียว นี่นะฮะ หนีบเรียบร้อยแล้วครับหนีบเรียบร้อยขั้นตอนต่อไป
ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของล็อกท้ายวัวนะครับป้องกันวัวดิ้นไปหน้าหลังนะครับ ก็สอดเข้าไปนะครับแล้วเลื่อน จะล็อก นี่ก็คือจะกระชับวัวจะไม่สามารถถอยหลังได้
ตัวนี้ด้านข้างนะฮะให้หนีบกระชับพอดีตัวส่วนตัวนี้ให้หนีบกระชับกับความสั้นความยาวของวัว
เมื่อเราล็อกเสร็จแล้วนะครับเราก็มีประตูด้านนี้นะครับด้านหลังครับประตูด้านหลังนี้ก็ เข้าไปปฏิบัติงานนะครับ ก็สามารถล้วง จับทำอะไรได้หมดอย่างนี้นะครับ
ปกติวัวเนี่ยถ้าเกิดไม่ล็อกตัวนี้เท้าหลังเขาจะดีดนะครับแต่ถ้าล็อกปุ๊บมันก็ดีดไม่ได้ทีนี้เราก็ ทำการผสมเทียมได้นะทำการเจาะเลือดอะไรด้านหลังได้หมดเลยนี่คือการตกแต่งบั้นท้ายนะฮะ
ก็คือสมมุติว่าเราวัวเข้าแล้วนะครับ น้ำหนักเขาก็จะขึ้นนะครับโดยมีแผ่นเซลล์นะครับรองด้านล่างนะครับเราก็กรอกข้อมูลประวัติตัวนี้ไปแล้วก็เบอร์ก็การบันทึกประวัติวัวเนี่ยก็จะบอกถึงรูปร่างลักษณะตั้งแต่แรกเกิดนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับพ่อแม่เป็นใครปู่ย่าตายายเป็นใครนะครับก็ประวัติทุกอย่างเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับในเรื่องของ breeding หรือว่าการปรับปรุงสายพันธุ์ โดยที่ป้องกันคือไม่ให้เกิดการผสมเลือดชิดอย่างนี้นะครับผมจะอยู่ประวัติทุกอย่างก็อยู่ในเครื่องตัวนี้นะครับ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการเลี้ยงวัวด้วยหญ้าอย่างเดียว โดยไม่ใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปนั้นสามารถทำได้ และนี่ก็ไม่ใช่นวัตกรรมหรือสิ่งใหม่อะไร เป็นปัญญามาจากบรรพชนที่มีมานานแล้ว แม้หลายสิ่งจะไม่ถูกระบุไว้ในทฤษฎี จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่อย่าลืมว่าทฤษฎีนั้นก็เกิดมาจากการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติทั้งนั้น ผมเชื่อครับว่าธรรมชาติคือต้นกำเนิดทุกสรรพสิ่ง แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ สร้างไส้เดือนมาดูแลความเจริญงอกงามของพืชพันธุ์ แม้เป็นเพียงต้นหญ้าราคาถูก แต่มันก็ได้สร้างวัวดีมีราคาแพงได้ เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดไร้ค่า ถ้าธรรมชาติเป็นผู้สร้าง ฐานัท มูลทองสงรายงาน
ถ้าเกิดเกษตรกรเข้าใจและหันมาใช้วิธีการนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือ ปุ๋ยยาฆ่าแมลงก็จะไม่ได้รับความนิยม ผมว่าแรงจูงใจนี้มากพอก็ลงขันและลอบสังหารคุณเลยนะ
ในชีวิตผมถูกสอนว่าการตาย คือกำไร สนใจอย่างเดียว ในขณะที่มีลมหายใจอยู่ ทำอะไรหรือยัง1 นาทีที่ได้เปลี่ยนแปลง ดีกว่าทั้งชีวิต ตกอยู่ในความกลัว
ครับ สิ่งที่คุณพยายามบอกทุกคนอยู่เนี่ยคุณต้องการอะไรอ่ะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูด ขอตำหนิมนุษย์ทุกๆคน ถ้านาเน็กเคยพูดก็ขอตำหนิด้วย เฮ้ยธรรมชาติมันโหดร้ายว่าเฮ้ยดูที่ธรรมชาติดูดิสึนามิมาเฮ้ยดูสิเกิดนู่นเกิดนี่ เหตุที่คุณเห็นภัยพิบัติเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเพราะธรรมชาติโหดร้ายแต่เป็นเพราะมนุษย์อย่างพวกคุณนี่แหละโหดร้ายทำให้ธรรมชาติอ่อนแอ ผมไม่รู้ผมต้องการอะไรแต่ผมอยากซับน้ำตาแผ่นดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแผ่นดินสามารถซับน้ำตาให้กับเกษตรกรได้ อยากให้ทุกคนเคารพธรรมชาติมากขึ้นมากขึ้น นี่ก็คืองานที่ผมทำอยู่หากทุกคนร่วมกันเคารพธรรมชาติมากขึ้น ชีวิตผมก็มีความสุขมากขึ้น
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์บ่าย 2 โมงทางททบ 5
คุณก็เคยเป็นแบบนั้น คุณก็เคยเป็นหนี้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ถ้าหากว่าคุณต้องฟังแม่คุณนอนร้องไห้โหยหวนทุกคืนเพราะปัญหาของหนี้สินจากการทำนาทำไร่เนี่ย คุณจะลืมมันง่ายไหม
การใช้สารเคมีปุ๋ยยาฆ่าแมลงเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างย่อยยับ
คนกินนี่แหละคือผู้บริโภคนี่แหละต้องเป็นผู้เลือกและเป็นผู้ตรวจสอบและเป็นผู้ใส่ใจเกษตรกร
ดินที่ดี
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช